Trying to get inside the ground tonight for a much anticipated game.
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก ฤดูกาล 2024-2025 คู่ระหว่าง สุโขทัยเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม
And monument to the game.
สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2568 เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ
Yeah, Peter, you can look at this formation one
ในส่วนของ สถิติการเจอกันของทั้งสองทีม 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านบุรีรัมย์ครับเอาชนะไปได้ทั้ง 5 หนครับ
4-5-1.
โดยนัดล่าสุดที่เจอกันครับที่บ้านบุรีรัมย์ก็เป็นทางด้านบุรีรัมย์ครับเอาชนะมาได้2-0 เรามาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ ครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้าน เจ้าบ้านครับสุโขทัยชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
Keeper saves it forward. Needed to be better than that.
บอลวางยาวมาตรงนี้ไม่ผ่านคิมิยอก มาซุอิ ให้มาตรงกลางตรงนี้เคลียร์ออกมาได้ สุบรัตน์เหมือนตา ให้มาที่สุภชัยใจเด็ด ปฏิวัติยังได้อยู่ครับไหลออกซ้ายมา วิโซรี่แทงออกซ้ายให้ลูคัสคิสปิมจะหยอดเข้าในตรงนี้ก็ ยังไม่ผ่านบล็อกนะครับเป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของบุรีรัมย์ รันเขาสิทธิ์ครับวางยาวมาตรงนี้ไม่ถึงบิโซรี่ เล่นกันทางด้านอภิชาติ ให้มาบาโจวนคืนกลับมา อนุชิตไหลออกซ้ายมามาซุย แล้วตรงนี้บอลหลุดออกข้างมาก็เป็นบอลทุ่มของบุรีรัมย์
The ball for so long in that part of the pitch.
ดูไคคิสพิมครับวางยาวมาให้เดียนขู่ดูดบอลลงได้สวย แทงออกขวามาสุพนัทเหมือนตา สุพนัทยกเข้าไหนมาตรงนี้ <laughs> ยังได้อยู่ครับ บิโซรี่
Are a few waiting for it.
ย้อนกลับมาตั้งที่ลูคัสคิสพิมจะซัดตรงนี้ไม่ผ่านบล็อก อนุชิตไหลออกซ้ายมา เลอสั้น วางยาวมาตรงนี้ก็ยังติดทางด้านคิมิยอกมงเคี้ยวออกมาไม่ดีครับมาซุอิดักบอลได้ คิมมินฮยอกบนคืนกลับมา นิเวทริกให้มาที่สุนัขเหมือนตา
Questions were asked.
มงเสยมาที่ดิยอนคู ดิยอนคูเล่นกับทางด้านสุพนัทแล้วแทงออกซ้ายมาครับบิโซรี่เล่นเร็วทันทีสุภชัยพลิกแล้วปั่นเองตรงนี้ก็ ยังไม่ผ่านมือกิติพันธ์แล้วครับ
That's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
บอลของสุภชัยยกออกมาทางด้านกาบขวาดิยอนคู พักแล้วจะแหวกในเข้าในตรงนี้เรอสั้นตัดได้ มาซุย แทงออกซ้ายมา ติดทางด้านดิยอนคู
Back into the middle.
สุภชัยจะซัดตรงนี้ก็ติดบล็อกอยู่ครับ โซรี่ วนคืนกลับมาตั้งที่รูคัสคิสปิม ให้มาที่ บิโซรี่
Goes back.
รันเข้าสิทธิ์ย้อนคืนกลับมาตั้งที่รูคัสคิสปิม พิติวัฒน์ให้มาที่สุภชัยใจเด็ด สุนัขเหมือนตาแทงออกขวามาเดียนคู ดียอนคูยังเปิด
Ball glued to his feet.
ไม่ได้อยู่ครับตรงนี้
He's got options in the box if he gets his head up. Back.
พิติวัฒน์
He's making good use of his strength there.
ตรงนี้โดนตัดบอลได้แล้วครับ
Of him this time, but I'm sure he'll go again.
That needed to end with efficiency and incision. We got the end of it.
บอลของด้านสุภชัยวนขึ้นกลับมา พิวัฒน์แทงออกขวามาที่สุพนัทเหมือนตา สุพนัทยกเข้าไหนมา <laughs> ไม่ถึงสุภชัย แล้วทางด้านบาโจเก็บได้ บาโจ แทงออกขวามา สุรเวช
The right flank. Now, what's next?
โอ้แล้วย้อนมาตรงนี้บอลหลุดออกข้างไปแล้วครับเป็นลูกทุ่มของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เราจะเล่นชิ่งตรงนี้กันก็ไม่แม่นอีกครับทางด้านบิโซรี่กับคาสิต บอลมาตั้งที่สุรเวชให้มาสราวุธ
Hoists it forward.
วางขึ้นหน้ามาตรงนี้ก็ ลึกมาถึงเอเทริกครับ
Not especially accurate. The defence can get it clear.
อนุชิตวางขึ้นหน้ามา
Forward it goes.
ทวินาถฝาก ประตูกลาง
That's the end of that. It all started well enough.
ลูคัสคิสฟิม
Hoists it forward.
เล่นกับทางด้านบิโซรี่ ฝากมาตรงกลางที่สุชัยใจเด็ดแล้วให้มาสุพนัทกดตรงนี้ 1-0เลยครับ
Shapes to shoot!
โอ้ฟอร์มร้อนแรงจริงๆครับทางด้านสุพนัทเหมือนตาครับยิงประตูอีกแล้วครับ
Perfect placement. The one place the keeper couldn't reach.
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
นี่ครับบอลจากทางด้านกราบซ้ายครับ
It was real venom in the strike.
ฝากเข้าในมาให้สุภชัยเล่นกับสุพนัทแล้วเจอช่องนี้ครับ
Clear the placement.
โอ้ยิงสวยจริงครับลูกนี้ของทางด้านสุพนัทเหมือนตาครับ
Buriram United
Draw first blood here.
Still a fragile lead though. They can't afford to sit on this.
รันเข้าสิทธิ์ครับฝากมาที่สุภชัยใจเด็ดเล่นมาที่สุพนัทเหมือนตา แทงออกขวามา ดิยอนคู
Breakthrough came in the final moments of the first period.
พิริวัตรจะกดตรงนี้ก็ยังติดบล็อกอยู่ครับ ดู เก้า
Again, they run up against stubborn defending.
ย้อนขึ้นกันมาคิมินฮยอก เล่นกับทางด้านดิยอนคู บอลของสุพนัทให้มาดิยอนคู พิริวัตร ตรงนี้แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับ
Calm football
เป็นทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับบุกมานำสุโขทัยไป
had its moments,
ก่อนครับ 1-0 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
ultimately produced just one goal.
Well, they showed glimpses of
เดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
the lead at half-time, and that's definitely pleased the fans. I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน
With a one goal.
ทีมเยือนครับบุรีรัมย์ชุดสีน้ำเงินจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง
45 minutes.
สุพนัทเหมือนตา ยกเข้าในตรงนี้บอลเลยไปหมดเลยครับ
It's a case of crossing the post, unless they provide more options
สุภชัย
miss
ย้อนขึ้นกลับมาลูคัสคิสปิม เล่นกับทางด้านโกรันเข้าสิทธิ์ แล้วลองกดไกลตรงนี้โอ้โหเกือบแสกหน้าเหมือนกัน
Hits one! Ever so well.
ยังทุบทิ้งออกไปได้เลยครับ
Yeah, it was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
นี่ครับ บอลหาช่องแล้วกดตรงนี้ครับมีสุภชัยขวาง การมองเห็นด้วยครับแต่ว่าโอ้โหปฏิกิริยาเหลือเชื่อครับ คราวสิทธิ์วางมาตรงนี้เคลียร์ออกมาได้
It's good progress he's made on the ball.
นาซารี
Where to next?
ไม่ผ่านลูคัสคิสปิม แทงมาสุพนัท วนคืนมาอยู่ที่โกดันเขาสิทธิ์ครับ ดูเก้า ฝากประตูกลางโกดันเขาสิทธิ์เล่นกันด้านลูคัสคิสปิม บิโซรีย้อนขึ้นกันมาลูคัสคิสปิม
Oh, that's neat.
รันเข้าสิทธิ์ เขาสิทธิ์ยังไปได้อยู่ครับวนคืนกันมาพิธิวัฒน์ ย้อนกลับมาตั้งที่คราวสิทธิ์อีกครั้งนะครับ บอลออกซ้ายมาลูคัสคิสปิม
Lovely feet.
วนให้ทางด้านบิโซรีแล้วยกเข้าในตรงนี้ยังมงขอไปครับเป็นบอลทุบออกมาได้ครับ
Buriram United
เดอสั้น
making a fresh attempt to release someone in behind from back to front, and this is something different.
วางขึ้น มา ดูเก้าก็เก็บ ตกสบาย สุภชัยไหลออกซ้ายมาบิโซรี แทงต่อมา ที่คริสปิม
Helps available out wide.
โยกหาช่องเข้าในครับแล้ว <laughs> ยังยิงไม่ได้ไหลออกมาบิโซรีแล้วยกให้สุภชัยได้ขึ้นตรงนี้ก็เอาโดน สกัดมาไม่ดีครับเกือบมาเข้าทางปืนของสุภชัยครับ บาโจให้มาโอ้โหแล้วคิมิยอกสไลด์ตรงนี้สวยเลยครับ คาบินาไหลออกซ้ายมาดูคัตคริสปิม เชื่อมกันทางด้านบิโซ รี
Making a real surge on the left.
โยกหลอกไปมาครับจังหวะนี้แล้วยกเข้าใน <laughs> ยังเป็นบอลของทางด้านลูคัสคริสปิม
Time to deliver.
กุรันเข้าสิทธิ์แล้วกดตรงนี้โอ้โห2-0ครับ โอ้โหนี้ห่างไปแล้วครับบุรีรัมย์ครับแล้วก็น่าจะเป็นประตูชัยเลยครับ โอ้ประตูนี้คลายความกดดันได้เยอะเลยครับ
Oh, what a cracking goal, but a cracking touch as well. That's what made it for me. That's brilliant play all round.
นี่ครับ จากลูกเตะมุมครับลูคัสคริสพิม จับบอลได้แล้วฝากเข้าในมาโอ้โหคราวสิทธิ์ได้รอเป้าคนเดียวเลยครับ
Buriram United
2 Lead. Things should be comfortable from here on in.
สตึงคานนะครับ
Well, that second goal has given them
วางมาตรงนี้ติดทางด้าน ดูเก้า
so much more command and confidence now. They should be able to take it on from here and either add to their lead or close it out.
เดียนคู ให้มา สุรัตน์เหมือนตา
Surely they'll manage one or the other.
บอลของทางด้านสตึงคาน
That's been drilled forward.
วางยาวขึ้นหน้ามา คิมิเฮยอกเล่นกับทางด้านดูเก้า ดูเก้าไหลออกขวามาเดียนคู สุรัตน์เหมือนตา สุรัตน์ ดึงแล้วให้มาที่เดียนคูแล้วแทง ต่อออกขวามาเลยครับสุพนัทมองข้างในแล้วฝ่าเข้าในสุภชัยใจเด็ดตรงนี้โอ้โหยิงไม่ตรงกรอบครับ
It's out wide. The half decent strike.
เหลือจะเชื่อครับ
A more than decent attempt, Peter.
ถวายพานตรงนี้ของสุพนัทครับสุภชัยยิงไม่ตรงกรอบครับ ไม่รู้จะป้อนยังไงแล้วโอ้โหตรงนี้พลาดไปเองครับ
So now we're going to get those changes we have been expecting. There's one quality pass away from being a very decent chance.
โบเคียตอกส้นมาปิโซรี่
Very promising.
แทงให้
Sukhothai
โบเคียโอ้
seem to have just the
โหตรงนี้สปีดไม่มีครับ
wind That was easily read and dealt with.
ลึกไป ถึงกิติพันธ์ กิติพันธ์วางยาวขึ้นหน้ามา ปิดทางด้านลูคัสฮิสปิมให้มาที่ทบินาร์ เล่นกันทางด้านลูคัสฮิส ปิม
Across the field it goes.
เปิดเปลี่ยนแกนมาเลยครับเดียนคู
Curls.
ให้มาที่สุพนัทเหมือนตา สุพนัท ฝากมาทางด้านเดียนคู อิโซรี่เชื่อมาโบเคียแล้วกดตรงนี้ยังทุบทิ้งออกมาได้ครับ
Driving, tries a shot! By Coutinho for sure.
Well, that ought to have wrapped it up, Peter. He may well regret that now.
โอ้นี่ครับ ได้ซัดตรงนี้ครับเป็น super save ของกิติพันธ์เลยครับ
They've got changes here from both sides, in fact.
มาดู ลูกฟรีคิกของโกรันเคาซิดครับ เปิดเข้าไหนตรงนี้ได้กดโอ้โหคนเดียวเดียนคู่ไม่ตรงกรอบครับเรือจะเชื่อครับลูกเตะมุมเข้าไปตรงนี้ โอ้ได้ขึ้นขวิดคนเดียวเลยครับ กิติพันธ์ครับวางยาวขึ้นมา ลึกมาถึงเอเทริก
Clears it out of harm's way.
หวดเคลียร์ทิ้งออกมาก่อน
And it Been taken straight back.
โบเคียโอ้ โหแล้วพักบอลได้ครับโบเคีย
Gets the better of his man. Great strength, too strong for his opponent.
แล้วมี ความใหญ่ตรงนี้แต่ว่าก็ยังโดนตัวซ้อนเอาไว้ได้ เลอซัน
Now they can launch a counter.
ไหลออกซ้ายมา พระดล
He's got options out wide.
ให้กับทางด้านเลอซัน แล้ว เปิดมาตรงนี้ทาบินาร์ยังเคลียร์ออกมาได้
Timely intervention.
เรียนคูฝากเข้าไหนคิบิยอกให้มาพิธิวัฒน์ โอ้แล้วโบเกียมีพื้นที่ครับขวา มีเติมแทงมาช่องนี้สัสลักไข่ประโคนเพิ่งลงมามีความไวครับ
Played out to the right.
<laughs> ตัดเข้าไหน ตรงนี้ ไม่ได้เปรียบเลยครับ
Like what they just saw, some real no-nonsense defending.
เย็นคูออกขวามาสรัก ให้มาที่ดียนคู เชื่อมกันทางด้านโบเกีย <laughs> ตรงนี้ก็โดนตัดได้ เอาแล้วสุดท้ายบอลคุกคิกไปมา แล้วผู้ตัดสิน ให้เป็นลูกทุ่มของบุรีรัมย์เลยครับ
Well, he's worked so hard
As you could expect,
Could be
เรียนคูฝากมาที่สรักไข่ประโคน เล่นกันด้านพิธิวัฒน์
Surprise.
เชื่อมกับโบเคีย วนคืนกลับมาโกรันเข้าสิทธิ์ เราจะยกตรงนี้ติดบล็อกนิดหนึ่ง แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ
Blows his whistle. Buriram United always looked the more driven side, probably the better side.
เป็นว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทำได้ครับบุกมา เอาชนะสุโขทัยไปได้ 2-0 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบไงก็
Nobody is arguing about the results. So what do you take away from it all, Jim?
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
Buriram United were victorious here, and rightly so.
ก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้ครับผมมี สินค้าดีๆมาแนะนำในช่วง
When you're allowed free license to strut your stuff in wide positions, we could only see one winner.
ท้ายคลิปวิดีโอยัง ไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันอุดหนุน แล้วก็สนับสนุนด้วย นะครับผม
And I just really liked what I saw here.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ